ดวงรายวันสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 6 มกราคม 2567 สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธในวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธในวันนี้นะคะ โชคลาภเด่นมากๆเลยนะคะ หลายๆคนกำลังคิดจะไปทำสวย อยากได้ของสวยๆงามๆอยากซื้อของนะคะ หรือจะมีคนซื้อของมาฝาก คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลได้เดินทางไปไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลายๆคนกำลังจะไปคำชะโนดหรือจะไปทำบุญสถานที่ใกล้น้ำได้ไปไหว้พญานาค ช่วงนี้คุณมีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องไม่สบายใจเรื่องของความรักกำลังรอคอยใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย รอคอยใครมาหาหรือเปล่านะคะ จะมีคนมาหา มีคนคิดถึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคิดเรื่องบ้าน อยากจะซื้อบ้าน อยากจะทำธุระเรื่องบ้าน อยากทำสวย อยากจะไปทำสวยซื้อของสวยๆงามๆให้กับตัวเองนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่ถูกใจจากการเดินทางไปไหว้พระทำบุญ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้คุณจะรักกันเป็นพิเศษ มีโอกาสได้พากันไปท่องเที่ยวนะคะ ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน หรือมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากของมีค่าของมีราคาจากคนที่คุณรักนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีส้ม สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ 965 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยนะคะ 9658 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ